วัสดีครับครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะแล้วก็อบลุงนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาขึ้นสายหนึ่งในโตเกียวนะครับ ที่วิ่งข้ามอ่าวโตเกียว มีชื่อว่า Yurikamome line นะครับ เป็นรถไฟที่วิ่งด้วยล้อยาง แล้วก็วิ่งด้วยตัวเองนะ ไม่มีคนขับ ไปดูกันว่าวันนี้เราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ รถจะเหมือนสายสีเหลืองสายสีชมพูบ้านเราไหมอ่ะไปกันเลย ก็สำหรับใครที่จะไปโอไดบะนะ ก็จะต้องขึ้นรถไฟสายนี้นะครับ หรือจะไปรถไฟสายอื่นก็ได้ แต่ว่าสายเนี้ยจะได้เห็นวิวสวยๆนะ อ่า เราขึ้นมาบนชั้นสองกันแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นชานชาลาชั้นสอง ซึ่งเป็นชานชาลาที่ต้องไปซื้อตั๋วนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีตั๋วอยู่แล้ว เช่นซุยกะก็ไปได้เลย ก็ทางเข้าสถานีกันเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปโอไดบะกันนะ ถ้าใครมีตั๋วอยู่แล้วก็แตะเข้าได้เลยนะครับก็เหมือนเมืองไทยนะครับ ชั้นสองเป็นแพลตฟอร์มซื้อตั๋ว ส่วนแพลตฟอร์มที่สามจะเป็น หรือชั้นสามจะเป็นรถไฟนะ ก็ Yurikamome เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่านกนางนวล จะเห็นว่าตอนนี้มีคนใช้กันเยอะนะ เพราะว่าตอนนี้โตเกียวกำลังมีงานมอเตอร์โชว์ ชื่อ Tokyo Mobility Show นะครับ หรือ Japan Mobility Show ซึ่งมีคนจากทั่วโลกเลยกำลังมาชมงานที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารอกันนะ นี่รถไฟมาพอดีเลย ไป โตเกียวบิ๊กไซต์ โอเค อ้าว อยู่ตรงนู้นไหมนี่นะครับ ก็คือด้านหน้าของรถนะ แล้วไม่มีคนขับ สังเกตนะครับ จะเป็นที่นั่งแบบนี้แล้วไม่มีคนขับเลย แล้วก็ด้านหน้าของเราก็คืออ่าวโตเกียวนะ แล้วก็สะพานสายรุ้ง หรือว่า Rainbow Bridge นะครับ จะเห็นว่าเขาไม่มีรางนะ นี่นะครับ มันจะเป็นพื้นถนนง่ายๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็วิ่งด้วยรถยางนะครับ มีทางเข้าและทางออกนะ อืมเส้นทางนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โทโยสึนะครับ เดี๋ยวมันจะวิ่งจากตรงนี้นะครับ ไปที่โอไดบะนะครับ แล้วก็ข้ามสะพานสายรุ้งนะ กลับไปยังชิมบาชินะ อันนี้ก็เป็นป้ายสันป้าย แอล ซี ดี นะ วิ่งไปที่ชินบาชินะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงที่โตเกียวบิ๊กไซต์กัน อ่ามาดูความสวยงามของ ด้านหน้าของรถกันดีนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทีมแลบพลาเน็ตนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวนะ มันจะเหมือนรถบัสนิดนึงนะครับ ก็มีโยกไปโยกมาเพราะว่าเป็นล้อยางนะ เขาก็จะมีไกด์เรลอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ วิ่งเข้าเกาะโอไดบะ อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เราไม่ค่อยได้มาทางนี้เท่าไหร่ นี่นะครับ ทีมแลบพลาเน็ต ตอนนี้เรามาถึงสถานีชินโทโยสึแล้วนะ ก็รถมีความดูอนาคตดีนะครับ ดูล้ำอนาคตดี ที่แพลตฟอร์มก็จะมีประตู platform screen door นะ คอยป้องกันคนตกนะครับ ก็จะมีพวก ทางด่วนผ่านนะ อ่า เดี๋ยวจะมีคนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆอยู่ด้านหน้ารถไปเที่ยวพร้อมๆกัน นี่นะครับวันนี้ จะเห็นสะพานข้าม ตัวของอ่าวโตเกียวนะ แล้วก็มีงานจัดงานตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นงานเกี่ยวกับรถยนต์นะ ตรงนี้มี เอซิก นะครับ เป็น sport complex ของ เอซิก น่าจะเกี่ยวกับพวกเป็นฟิตเนสอะไรพวกนี้นะ อ่า สถานีต่อต่อต่อสถานีนี้ค่อนข้างสั้นทีเดียวนะครับ มาดูระบบ ข้างล่างกันดีกว่า นี่นะครับล้อยางก็วิ่งไปบนช่องสองช่องนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่วิ่งเข้ามานะสวนกัน คนอยู่เยอะเลย ช่วงนี้ฝรั่งจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะมาดูงานมอเตอร์โชว์กันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะ ก็จะ มีอุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศานะ แล้วก็ อากาศจะเริ่มเย็นนิดนึงนะครับ ช่วงกลางคืนนะ ถ้าใครมาเที่ยวโตเกียวช่วงเดือนตุลาคมก็มีแจ็คเก็ต สักตัวก็จะดีนะครับ ที่เห็นตึกตรงนี้นะครับ จะเป็นโทโยสึอิจิบะนะ หรือว่าเป็นตลาดปลา ที่เขาย้ายมาจากซึกิจินะครับ ก็จะเป็นพื้นที่การประมูลปลาที่จับมาได้นะ โซนนี้ทั้งโซนนี้ก็จะเป็น ตลาดปลานะครับ ที่เขาขายปลากันเป็นขายส่งด้วยขายปลีกด้วยนะ ต้องมาเช้าๆนะเพื่อมาดูการประมูลปลานะครับ วันนี้อากาศดีทีเดียวนะ อ่าตอนนี้ภาพสวยมากๆเลยนะครับ เราโชคดีที่ได้อยู่ด้านหน้าสุดนะ อันนี้ก็เป็นพวก แม่น้ำนะครับที่ไปเชื่อมกับอ่าวโตเกียวนะ ที่เห็นเครื่องบินไกลๆนั้นก็คือเครื่องบินที่ขึ้นมาจากสนามบินฮาเนดะที่อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ ตรงนี้ก็มีการก่อสร้างเยอะเลยนะ อ่าแล้วก็มีตึก Under Armour นะครับ สถานีต่อไปชื่อว่าอาริอาเกะเทนนิสโนโมริ
まもなく有明テニスの森、有明テニスの森です。右側のドアが開きます。ご注意ください。
อืมชื่อแปลกดีนะ ตรงนี้ก็มี อาคารชื่อว่าอาริอาเกะการ์เด้นนะ โซนของ ฝั่ง นี้นะครับก็จะมีอาคารมากมายเลยนะ ตอนนี้เราได้ข้ามเข้ามาที่เกาะโอไดบะแล้วนะครับ อยู่ที่ อาริอาเกะเทนนิสโนโมรินะครับ อีกไม่นานเราก็จะเข้าถึงโตเกียวบิ๊กไซต์แล้วนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในอาณาเขตของเกาะโอไดบะแล้วนะ เร็วมากเลย เราไม่ได้ข้ามสะพานมานะครับ แต่เดี๋ยวขากลับเราอาจจะได้ข้ามสะพาน นะ จะเห็นว่าพื้นที่ในของโอไดบะเนี่ยมีการจัดการที่ดีเขาเป็นเกาะที่ ถมขึ้นมาใหม่นะครับ ด้วยการการการถมขยะนะครับของ เมืองโตเกียวนะ เพื่อ reclaim land นะครับ หรือว่าเอาพื้นที่กลับมาจากทะเลนะ เพื่อที่มีการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับนี่ จะเห็น ภาพของเมืองใหม่นะ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเขา มีเขาถมไปเพื่อเป็นป้อมปราการนะสำหรับในยุคของสงครามนะครับ ที่เป็นในยุคของเอโดะนะในสมัยสมัยก่อนเลย นี่นะครับก็จะมี สถานีอาริอาเกะนะ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นสถานีโตเกียวบิ๊กไซต์นะครับ ซึ่งอีกไม่นานเราก็จะถึงนะครับ
右側のドアが開きます。
นี่ระบบ
ご注意ください。
แพลตฟอร์มเขาดีทีเดียวนะ safety ทีเดียว อันนี้ก็เป็น อาคารอาริอาเกะพาร์คบีลูนะหรือว่า building ส่วนด้านขวานี้ก็เป็นโตเกียวบิ๊กไซต์แล้วนะครับ ก็เป็นที่จัดงาน ใหญ่ๆของกรุงโตเกียวนะครับ พวกงานเอ็กซ์โปต่างๆนะ ญี่ปุ่นมักจะให้มาจัดที่นี่นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าคนเยอะมากเลยนะ วันนี้วันเสาร์นะ นี่นะครับ เรามาจากทาง สถานีโทโยสึนะ จะไม่ไกลมากนะครับ คนเยอะมากเลยนี่นะครับ โอ้ แน่นมากเลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว โตเกียวมอเตอร์โชว์ให้เพื่อนๆดูในคลิปแยกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปต่างหากให้นะ ลองไปค้นดูในช่องนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอมารีวิว เป็นรถขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะ นี่นะครับ ถึงแล้วนะโตเกียวบิ๊กไซต์ คนก็มีคนบางคนเริ่มกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงที่นี่กันเลยนะครับ ตามผมลงมาเลย นี่นะครับ คนลงที่นี่เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้จะมีงานมอเตอร์โชว์นะหรือ โตเกียวโมบิลิตี้นะ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น ไอ ดี ซี โอซากะ อันนี้เราเคยทำรีวิวไปแล้ว เพราะว่าเป็นศูนย์เฟอร์นิเจอร์ โชว์รูมเฟอร์นิเจอร์ที่มีราคาค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ ก็ไปดูได้ในช่อง ลองค้นดูนะครับ อันนี้ก็เป็น ลงไปที่แพลตฟอร์มนะครับ ที่เป็นแพลตฟอร์มจ่ายตังค์นะ อ่า นี้ถ้าใครมีตั๋วอยู่แล้วก็สามารถทดสอบตั๋วเข้าไปได้เลยนะ แต่ถ้าเป็น ไอ ซี card ก็แปะไปแบบนี้นะครับ เห็นว่าคนเยอะมากเลยนะวันนี้นะ อากาศดีด้วย อ่า เดี๋ยวเราจะไปที่งานกันเลยนะครับ คนเยอะจริงๆ ใกล้ละ โอเค อ่า ก็เป็นไงบ้างครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวสั้นๆนะ แต่ว่าหวังว่าเพื่อนจะ ได้เห็น การบริหารงานจัดการว่าเขาจัดการยังไง แล้วก็มีระบบความปลอดภัยยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ได้เห็นแพลตฟอร์ม ได้เห็นการทำสกายวอล์กเชื่อมกับตึกต่างๆนะ ก็จริงๆบ้านเราก็เป็นแบบนี้แล้วนะ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ถ้าช่วงนี้ใบไม้สีแดงแล้วนะครับ เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะ เห็นว่าคนแห่กันมาเที่ยวงาน โตเกียว Mobility Show กันเยอะมากเลยนะครับ อ่ะ Japan Mobility Show นะ โทษที คนแน่นเลยนะ นี่นะครับ สวยมากเลยนะ ให้ดู ตอนที่มันวิ่งเข้ามานะครับ อ่ะเรามีเวลาประมาณสามชั่วโมงนะ ก็เขาจะปิดประมาณหกโมงเย็นนะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะรีวิวอะไรได้บ้างก็ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับไปดูคลิปมอเตอร์โชว์ถ้าอยากดูนะครับอีกคลิปนึงนะบ๊ายบาย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ